คือมึงไม่มีความรับผิดชอบต่อเขามึงคือแบบ เฮี้ยจริงๆคลิปนี้คือแบบ <laughs> ขออนุญาตนะ คือไม่เคยพูดคำว่าเฮี้ยอะไรลงคลิปแต่วันนี้คือแบบไหนๆมันสิ้นปีแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรจะเปลี่ยนอะ สวัสดีวันที่30ธันวาคมนะครับผม วันสุดท้ายของการทำงานของปีนี้นะ ถึงแม้ว่าส้มจะหยุดแต่ ผมไม่หยุด <laughs> ไปเดินทางกันวันนี้ ชิดลมครับ ผมครับ นี่วันนี้โล่งๆนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไม่มีคนเลย แสงสวยดีนะเนี่ย จะบอกว่า มาถึงออฟฟิศแล้ว แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ว่างมากคือทุกไม่เคยขึ้น BTS ตอน 7 โมงประมาณ 7 โมงเกือบ 10 นาทีเราได้นั่งกันนี้คือแบบที่นั่งโล่งมากนะครับผมเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ได้มาทำงานในวันที่ ทุกคนหยุดกันแล้ว แต่เรายังไม่ได้หยุดนะครับผมก็ สู้ๆกันต่อไปยัน 5 โมงเย็นวันนี้นะครับผมแล้วก็ แทนได้อยู่แค่ 2 วันเนาะก็คือ 31 กับ 1 มกราก็ แต่เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่รับชมคลิปนี้ของแทนแล้วก็ ไม่ได้หยุดเหมือนแทนอาจจะมีส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปก็งานคือเงินเงินคืองานแต่จะบอกว่าทั้งสองสิ่งมันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตเนาะก็ work balance นะครับผมแล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองนะครับผมจะบอกว่า ใน1ปีที่ผ่านมาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ challenge ตัวเองเนาะเพราะว่ามีการทำคลิป ลง YouTube อย่างจริงจัง กี่โมง <laughs> จริงจังกี่โมงคือก็มีโอกาสทำก็ทำนะคือไม่ได้กดดันตัวเองขนาดนั้นนะครับผมก็ ผ่าน กฎการสร้างรายได้มานิดนึงแหละแต่ตัว 4,000 ชั่วโมงก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันเนาะแต่ ได้เห็นสถิติแล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานก็น่าจะถึงนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนที่ทำเป็น อีกอาชีพหนึ่งเป็นงานอดิเรกหนึ่งด้วยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็อีกหนึ่งปีที่ผ่านมาแทนมองว่า สังคมไทยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ บรรยากาศมันก็เปลี่ยนไปคือแทนใช้รถสาธารณะอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่แบบสัมผัสได้คือควันบุหรี่ควันอะไรต่างๆนานาที่เป็นสิ่งเสพติดก็คือคนไม่มีความรับผิดชอบมากขึ้นน่ะทำให้เราที่แบบ เราแพ้กลิ่นพวกนี้อยู่แล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็อย่างที่ผ่านมาก็คือช่วงประมาณตุลาพฤศจิกคือภูมิแพ้แทนกำเริบหนักมากแล้วกินยาก็ไม่หายจนต้องหาหมอประมาณ 2-3 ครั้งถึงจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ คือตื่นเช้ามาเสียงก็จะอู้อี้แบบขึ้นจมูกมากแล้วก็มีน้ำมูกมีอะไรแล้วก็แบบ มันค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากแล้วถ้ายิ่งแทนเป็นไมเกรนอยู่ด้วยและเป็นภูมิแพ้อยู่ด้วยแล้วเจอสิ่งเร้าอะไรพวกนี้ที่เป็นแบบควันบุหรี่หรือควันอะไรต่างๆนานาพวกเนี้ย มันยิ่งทำให้เรารู้สึกอาการกำเริบขึ้นแล้วแบบ พอเวลาเราเป็นตอนเช้าที่เวลาเรานั่งรถมาแล้ว เป็นอาการเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตลำบากในชีวิตประจำวันเนาะเพราะว่าพอกินยามันก็ต้องพักแล้วเราพักไม่ได้เราอยู่ที่ทำงานมันก็เป็นการฝืนที่แบบค่อนข้างทรมานตัวเองแทนก็ ค่อนข้างที่จะมีความไม่เข้าใจเกี่ยวกับคนที่แบบสูบบุหรี่หรือสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆนานาที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันน่ะ คือเข้าใจแหละมันเป็นร่างกายของคุณแต่บางที แดกๆไปเถอะมึงจะได้ไม่ต้องมาทำให้พวกกูที่แบบไม่ได้ชอบกลิ่นที่พวกมึงสูบอ่ะ คือกูไม่ได้ happy กับมึงแล้วก็ไม่ได้มองมึงว่าพวกมึงเท่หรืออะไรแต่กูว่ามึงถ่อยอ่ะที่แบบไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยอ่ะนะครับผมต้องขอโทษนะที่พูดตรงๆเพราะอันนี้ ค่อนข้าง anti คนที่สูบบุหรี่ในพื้นที่ สาธารณะด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมก็ ไม่โกรธกันนะมันเป็นทัศนคติของแทนเองว่าแทนรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ คือมึงเหี้ยแบบ เราเคยแบบ พวกคนขับรถสาธารณะรถกระป๋องรถสองแถวอะไรเงี้ยแล้วสูบบุหรี่ไปด้วยแล้วคนที่นั่งอยู่ข้างหลังที่เป็นผู้โดยสารของมึงอ่ะ คือมึงไม่มีความรับผิดชอบต่อเขาเลยแล้วทำให้เขาได้สูดควันบุหรี่อะไรเข้าไปอ่ะพวกมึงคือแบบ เหี้ยจริงๆคลิปนี้คือแบบขออนุญาตนะ คือไม่เคยพูดคำว่าเหี้ยอะไรลงคลิปแต่วันเนี้ยคือแบบไหนๆมันสิ้นปีแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันควรจะเปลี่ยนอ่ะได้แล้วเว้ยแล้วคือแบบ ซึ่งเรามองว่ามันก็เป็นไปได้ยากคือขนาดเราใส่แมสอะไรกันฝุ่นกันควันอะไรมันก็ไม่สามารถช่วยได้จริงๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะ เอาล่ะในเนื่องเทศกาลปีส่งท้ายปีเนาะวันนี้วันสุดท้ายน่าจะเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับผมแทนก็อยากให้ปีหน้า ทุกคนเนี่ยเจอแต่สิ่งที่คาดหวังไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอะไรที่มันเลวร้ายที่ผ่านมาที่เป็นปัญหา อุปสรรคที่แก้ได้ หรือยังแก้ไม่ได้ก็ขอให้เจอ อุปสรรคได้เจอการแก้ไขปัญหาในเร็วๆวันนี้นะครับแล้วก็แก้ไขผ่านพ้นไปได้เนาะ ปีใหม่นี้2568 2025เนาะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับผม แค่นั้นพอเพราะแทนเชื่อว่า ถ้าสุขภาพแข็งแรงแล้วทุกคนก็จะสามารถไปใช้ชีวิตไป ประกอบอาชีพในการทำงานหาเลี้ยงชีพนะครับผมหรือว่าการเรียนการอะไรเงี้ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักได้ไปนานๆนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนราบรื่นเนาะตลอดปี2568นี้นะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับผมแล้วก็ ขอให้ติดตามเป็นครอบครัวเล็กๆกันแบบนี้ไปนานๆ คลิปบางคลิปเชื่อว่ามีคนดูหรือไม่มีคนดูก็มีคนชอบหรือไม่มีคนชอบก็ แล้วแต่ <laughs> คือไม่รู้จะบอกไงก็ คือมันมีหลายคลิปอะถ้าคุณชอบไม่ชอบคลิปผมก็แค่ปิดช่องผม แล้วก็ไปดูช่องอื่นที่คุณชอบนะครับผมแล้วก็หากคุณชอบคลิปผมและเห็นว่าแบบ มันสามารถอยู่ในช่วงชีวิตหนึ่งของคุณได้อะไรเงี้ย คุณก็กดติดตามแล้วก็ ก็แค่นั้น ไม่มีอะไรก็ ใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขอะไรชอบก็ทำอะไรที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องทำนะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับไปแล้ว บ๊ายบาย